สวัสดีครับเดี๋ยวต้องคิวแสนดีครับ ตามถึงไหนแล้วครับ นี่กำลังไต่พัดลมครับ กำลังตามพัดลม แจ๋วเลยครับ ว่ากระต่ายน็อตถูกหรือเปล่า พัดลมมีต่ออันครับนี่ครับ ไต่ลูกปืนนะครับ กำลังไต่น็อตอยู่ครับ หม้อน้ำก็ถ่ายแล้วครับหม้อน้ำกับหม้อออย เลดตั้งกันครับ นี่ก็เลดครับนี่ เลดด้านครับ นี่ตามเต็ดแล้วครับนี่ตามเต็ดแล้ว ตามเต็ดแล้วครับ โอ้ตั้งในก็สวยงามเลยครับ นี่ต้องหนีบไว้ครับไม่หนีบไว้หลุด ต้องหนีบไว้ก่อนครับ ล็อกไว้ก่อน นี่ใส่หม้อน้ำนะครับ ตามที่ไต่ตู้แล้วครับ ตามที่ไต่ตู้ใหม่ เต้นเครื่องก็ทำใหม่ครับเต้นเครื่อง ทำใหม่ตั้งคัน ตรงนี้ตามที่ฟางออกครับตรงนี้ตามที่ฟางออก ตามที่ฟางออก สวยงามครับเลดครับเลด ตำเอาไว้ใต้ตู้นวด มาดูตังนี้มากครับ ตังนี้ยังกันพัดลมอยู่ครับ โอ้ แจ๋วแจ๋ว ตรงนี้เอาไว้ตำตู้นวด ทำเอาไว้แต่ตู้ ไขน็อตพัดลมอยู่ครับ ขันน็อตเข้า อันนี้เป็นพัดลมเป่าหม้อน้ำกับหม้อออย ทำเกือบเสร็จแล้วครับ เกือบเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่พัดลมเพิ่งซื้อมาใหม่ครับ พัดลมไม่กี่บาทครับพัดลมถูกมากเลยครับ ไม่ถึง3,000ครับ 2,000 บาท ครับยังไก่น็อตอยู่ครับ ครับน็อต ใส่พัดลมใหม่เลยครับ ใส่อันใหม่เลย นี่ครับพัดลมครับ
บอกเขานี่ขนม
เต้าแก่ยืนคุมครับ นั่งคุมครับเต้าแก่
บอกว่านี่ขนมเนี่ย
นี่ครับพัดลมซื้อมาใหม่เลยล่าสุดแล้วเปิดร้อนเย็นมากเลยครับเนี่ย
นี่ครับพัดลมพัดลม ฮาตาลิฮาตาลิ
รุ่นนี้ฮาตาลิครับรุ่นนี้
<laughs>
เย็นยันไข่เลยครับฮาตาลิ
ตรงล่างครับตรงล่าง ตรงล่างก็เติมนิดหน่อยครับ เติมนิดหน่อย ตรงนี้ก็ปิด เอาเลสมาปิดทั้งหมดเลยครับ แจ๋วเลยครับ อันนี้เราไว้ไต่อะไรไม่รู้ครับ
ตัวเป่าครับตัวเป่า ตัวเป่า
ไต่น็อตครับไต่น็อต เนียนผมงอกครับเนียนผมงอกแล้ว
พูดชัดหน่อยดิผมงอกไม่ใช่ผมงอก
ผม <laughs> ผมงอก
ผมงอกผมงอกพูดชัด
ผมงอกเลยใช่
ลูกเลนรถน่าจะมวยวะ
มาแล้ว
น่าจะมาแล้วมั้งยายได้ยินเสียงรถอยู่ ได้น่าจะโมเฮ้ยมาลุสเลงรถเรา
ไปซื้อโทรศัพท์มา
กันน็อตครับกันน็อต
ใช่ไหม จน พี่ยามไปซื้อโทรศัพท์เหรอ
กันแน่นๆเด้อใครแน่นเด้อ เนียนกันแน่นๆไม่แน่นก็หลุดนะ
เชื่อไม่เลยนั่นแหละ
นั่นแหละแน่นก่อนเตะ ลูกปืนครับลูกปืน แต่ลูกปืนเรียบร้อยครับลูกปืนพัดลม ไต่ไปเป่าคนกระเด็นเลยครับ
ไปพยายามนอนให้ต่ออยู่
คนอยู่ใกล้กระเด็นตกนาเลยครับ
เห็นละ
ไม่เหลือครับ เก็บเรียบร้อยครับ
ทำพัดลมไม่นอนเนี่ยบอกเขา ไม่นอน
<laughs> ไปนอนไร
ทำอย่างเงี้ย เลยทัดอย่างเงี้ยมันไม่ทนใช่ไหม เลยทัดไม่ใส่
บ้านบ่
ไปได้อยู่
อะไรได้อยู่
พอดีเลย
แต้ม
ถอดออกมั้ง
แจ๋วเลยครับ
จะไม่กี่โมงกี่โมง
ก็ดูคลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนครับ
ว่าไปไหน
ให้
ไปไหน
ตายทุกคนดูครับ กดตับไคร้กดหอมแดงกดตับหอมแดงให้ผมด้วยครับสวัสดีครับ คอยดูคลิปหน้าครับดูตอนเจ็ดเรียบร้อยครับ เนนยกมือหน่อยเนน ยกมือหน่อยนิ้วโป้งนิ้วโป้งนี่ โอ้เนนยิ้มอย่างเดียวเลยเนนอายกล้อง